วัฏจักรของน้ำคือการเดินทางของน้ำในธรรมชาติต่อเนื่องกันไปไม่สิ้นสุด เปรียบเสมือนการผจญภัยของหยดน้ำที่เปลี่ยนสถานะและเดินทางไปยังที่ต่างๆบนโลกของเรา แบ่งออกเป็น 4 ขั้นตอนสำคัญดังนี้ค่ะ เมื่อหยดน้ำในก้อนเมฆรวมตัวกันมากขึ้นเรื่อยๆ จนมีน้ำหนักมากเกินกว่าที่อากาศจะพยุงไว้ได้ มันก็จะตกลงมาสู่พื้นโลกในรูปแบบต่างๆ ที่เราเรียกว่าหยาดน้ำฟ้า ซึ่งอาจจะเป็นฝนถ้าอากาศอุ่น หรือหิมะลูกเห็บถ้าอากาศเย็นจัด เมื่อน้ำในแหล่งต่างๆ เช่น แม่น้ำ ลำธาร ทะเล หรือแม้แต่จากใบไม้ ได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ น้ำจะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นไอ ซึ่งมีน้ำหนักเบาและลอยตัวสูงขึ้นไปในอากาศ เมื่อไอน้ำที่ลอยขึ้นไปเจอกับอากาศที่เย็นกว่าด้านบน ไอน้ำจะเริ่มจับตัวกัน เปลี่ยนสถานะจากไอกลับมาเป็นหยดน้ำเล็กๆอีกครั้ง เมื่อหยดน้ำเล็กๆเหล่านี้รวมตัวกันจำนวนมหาศาล ก็จะกลายเป็นก้อนเมฆที่เรามองเห็นบนท้องฟ้า เมื่อน้ำฝนตกลงมาสู่พื้นดินแล้ว มันจะไหลไปรวมกันในแหล่งต่างๆ บางส่วนจะซึมลงใต้ดินกลายเป็นน้ำใต้ดิน บางส่วนจะไหลไปตามพื้นผิวโลกสู่ลำธาร แม่น้ำ ทะเลสาบ และไหลลงสู่มหาสมุทรในที่สุด เพื่อรอวันที่จะได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์และเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ วัฏจักรที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำให้โลกของเรามีน้ำใช้อยู่เสมอ หวังว่าทุกคนคงเข้าใจเรื่องวัฏจักรของน้ำแล้วนะคะ พบกันใหม่เรื่องต่อไป สวัสดีค่ะ